ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม เกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ นักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อครับแต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับมาฝากตอนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหมองนี้ครับผมนี่ปุ้ยนี่ครับป่าปอเทืองครับพี่น้องครับนี่ซึ่งพี่น้องหลายๆคนส่วนหลายนะครับ คันบอกถึงเรื่องของป่าปอเทืองนะครับหรือว่าต้นปอเทืองนี่ ก็เสียนภาพนะครับของสีนะครับออกสีเหลืองๆเนาะ เอาครับพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งใกล้ๆครับทั้งนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ จากการที่เฮาได้เห็นตะดอกสีเหลืองๆเนาะ บาดนี้เฮามาเบิ่งหมากครับพี่น้องครับนี่นี่คือหมากหรือว่าผลแก่นะครับของเมล็ดปอเทืองนะครับเนาะ ครับตอนนี้ครับ พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับก็ได้ทำการปลูกนะครับได้ 3-4 เดือนแล้วครับตอนนี้ก็ถึงเวลาในการเก็บเกี่ยวครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับนี่ เอาครับก่อนอื่นนะครับเฮามาเว้าจากกันก่อนนะครับสำหรับพิกัดหมองนี้นะครับคือหมองไหนนะครับสำหรับมื้อนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับมาพื้นที่เหนือสุด ของจังหวัดมหาสารคามนะครับนั่นก็คืออำเภอชื่นชมครับอยู่บ้านน้ำจันครับตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็ พี่น้องเกษตรกรแถวพื้นที่แถวนี้นะครับเพิ่นก็เฮ็ดนา เฮ็ดไร่อ้อยเฮ็ดไร่มันนะครับแล้วก็เกษตรผสมผสานนะครับที่มีความหลากหลายเนาะครับเนาะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งครับหลังจากฤดูของการเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้อง อำเภอชื่นชมนะครับอยู่หม่องนี้นะครับเพิ่นก็ได้ทำการปลูกปอเทืองนี่ครับพี่น้องครับที่ผมนะครับได้ให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เห็นกันนะครับซึ่งห่วงระยะเวลานะครับของการที่เพิ่นปลูกนะครับใช้เวลาประมาณ4 เดือนนะครับพี่น้องครับหลังจากที่ทำการปลูกปั๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับพ่อพี่น้องครับนี่ก็ถึงเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆนะครับเพื่อสิให้พ่อพี่น้องป้องไปผู้ที่อยากสิได้เมล็ดปอเทืองนะครับเอาไปขยายพันธุ์เอาไปปลูกต่อไปนะครับซึ่งการปลูกปอเทืองนั่นนะครับก็มีหลายวัตถุประสงค์เนาะบางคนก็ปลูกเพื่อสิเอาเมล็ดแบบนี้ครับพี่น้องครับบางคนก็ปลูกเพื่อสิใส่ในการบำรุงดินเนาะ อาจสิต้นเกิดมาสักระยะหนึ่งหรือว่าเกิดมาในช่วงของ มีเกิดดอกเนี่ยครับหลังจากนั้นเพิ่งกระไถกบนะครับเพื่อสิเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับสำหรับพืชนะครับในการเพาะปลูกครั้งต่อไปนะครับหรือพ่อพี่น้องบางส่วนนี่เพิ่นปลูกไว้นะครับเพื่อสิเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ นี่คือวัตถุประสงค์นะครับของการ ปลูกปอเทืองเนาะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ผมสิมาสาธิตนะครับให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันเนาะ สำหรับเมล็ดปอเทืองนะครับที่แก่แล้วนะครับมันสิเป็นจังได นี่มันสิมีลักษณะเป็นจังซี่ครับนี่ นี่ ครับนี่ หลังจากนั้นนะครับ เพิ่นก็สิใช้รถเกี่ยวในการเกี่ยวเนาะพอตะเกี่ยวปั๊บเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิเอาไปตากแดดนะครับพอตะตากแดดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยครับผม ซึ่งตอนนี้ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผู้ที่ผมสิมารับเอาปอเทืองน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ทำการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาไปตากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ เอาไปใส่ในกระสอบถุงปุ๋ยนะครับ เอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ ผมไปครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาก็พร้อมแล้วครับ มาพบมาพ้อกับพี่น้องเกษตรกรนะครับอำเภอชื่นชมเฮาครับ ผมสวัสดีครับ ผม สวัสดีครับสวัสดีครับดีครับ คุณแม่ชื่อหยังครับผม
ซื้อชุนจ้า
ชื่อคุณแม่ชุดเนาะอันนี้ชื่อคุณน้องหยังเนาะนี่
ตั้มครับผม
คุณน้องตั้มเนาะเอานี่คือปอเทืองนะครับ ที่เฮาได้จากต้นที่เฮาเบิ่งกันมานี่เนาะเอาบัดนี้หลังจากที่ ต้นที่แก่หมากที่แก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเฮาเฮ็ดจังไดครับ ในการเก็บเกี่ยว
ใส่รถเกี่ยวค่ะ
ใส่รถเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขามาเกี่ยวเลยค่ะ
ใส่รถเกี่ยวเขามาเกี่ยวเลย
จ้า
รถเกี่ยวเขามันเกี่ยวปอเทืองได้อยู่ติ
เกี่ยวได้มันมีแต่แกงสองรุ่นจ้ะ
โอ้ครับครับ
เกี่ยวเขารุ่นหนึ่งเกี่ยวปอดเที่ยงรุ่นหนึ่ง
อ๋อ มันเป็นสลับหน้าที่สลับ
จ้า
ฟังก์ชันกันเนาะเอาครับผม หลังจากที่เก็บเกี่ยวมาแล้ว คุณแม่บาดนี้เฮาเอามาเฮ็ดจังไดบาดนี้ปอเทือง
เอามาตากตากซี่แดดจ้า
โอ้เอามาตากซะก่อนเนาะมันจังสิแห้งเนาะสีแดด
ตากเขาจ้าตากซี่แดด
มันจังสิเกิดดี มันจังสิครบอายุ
จังสิครบอายุ
มันจังสิครบอายุการพักโตของปอเทืองเมล็ดปอเทืองเนาะ
จ้า
เอาเบ็ดเสร็จแล้ว ในการปลูกปอเทืองหนึ่งรอบนี่เฮาใช้เวลาในการปลูกนี่ประมาณจักเดือนเนาะคุณน้อง
ประมาณ4 เดือนครับเพราะว่าเอาเริ่มต้นจากการไถหดก็คือตอน หลังจากเก็บเกี่ยวเขาแล้วนะครับพอช่วงเดือนธันวาแล้วเขาไถหดแล้วเขาก็ลงปลูกธันวาฮอดประมาณเมษาเขาก็เก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
สำหรับพี่น้องป้องปลายนี่บ้านหยังก่อนนี่
อันนี้คือบ้านน้ำจันทร์ครับตำบลเชียนชมอำเภอเชียนชมจังหวัดมหาสารคาม
อ๋อหมายความว่าเพิ่นปลูกปอเทืองนี่ช่วงหลังการเก็บเกี่ยวเขาติ
แม่นครับผม
หมายถึงว่าปลูกนี่เป็นรายได้เสริมมันเถอะ
จ้าจ้าพืชหลังนา
แล้วก็ ครับเราหมู่บ้านเฮาปลูกหลายบ่คุณแม่
ปลูกหลาย
ปลูกหลายเนาะ
แทบหมดบ้านพุ่นละจ้า
แทบเบิดบ้านติโอ้ยครับครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับทีมงาน
จ้า
ก็เลยสิมารับปอเทืองเพิ่นนี่ครับปอเทืองเมล็ดปอเทืองคุณภาพดีนะครับ จากบ้านหยังก็
บ้านน้ำจันทร์
จากบ้านน้ำจันนี่ครับพ่อพี่น้องครับนี่บุ้ยเม็ดนะครับมีแต่เม็ดตรงๆนะครับ เป็นตะสอนให้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับนี่คือ ผลผลิตบางส่วนของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่นุ่งขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับสิมารับไปนะครับเนาะเพื่อสิแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับ กันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับเนาะ เอาครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ชุ่นเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณครับ แล้วก็ขอบคุณน้องตั้มครับผมครับผมครับ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากสิได้ปอเทืองนะครับ ไปทำการปลูกนะครับ คือจั่งผมเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ ว่าสำหรับประโยชน์นะครับ ของการปลูกปอเทืองนี่มีอยู่สองสามอย่างครับพี่น้องครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการเอาไปปลูกเพื่อสิบำรุงดินนะครับเนาะ หลังจากที่ทำการปลูกได้สักระยะหนึ่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นระยะของต้น บ่ว่าสิเป็นระยะนะครับของการที่เป็นดอกนะครับ พอแต่เป็นดอกเหลืองๆแล้วนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ไถกลบเนาะ เฮาก็สามารถที่ไถกลบแล้วก็สิได้ปุ๋ยพืชสดนะครับ จากปอเทืองเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็คือเรื่องของการปลูกนะครับ เพื่อสิเอาหมากเอาผลในลักษณะแบบนี้แหละครับ พี่น้องครับเนาะ แล้วก็อีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับ ก็คือปลูกนะครับเพื่อการท่องเที่ยวนะครับเนาะ เอาจั่งใดท่านใดที่มีความสนใจครับ 0899428684 นะครับ ทั้ง ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับเนาะ อย่าลืมทักกันเข้ามากันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ที่อยากจะได้เมล็ดปอเทืองนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ก็สามารถติดต่อประสานมาได้นะครับ 0899428684 นะครับ ทั้ง ID Line และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เอาติดต่อกันเข้ามากันแล้วกันนะครับ เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ก็สิได้ขนเอาเมล็ดปอเทืองนะครับ สำหรับมื้อนี้สิมาเอาจัก 2-3 ตันครับพี่น้องครับ ขึ้นอยู่กับว่ารถสิขนไปได้หลายปานใดเนาะครับ เอาจั่งใดสั่งจองเข้ามากันแล้วกันนะครับ เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บุ้ยครับ เป็นตาสอนให้ครับ เมล็ดปอเทืองนะครับ